ตาย
ระเบิดมังกรนะ
โอ้ยก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Filter Gaming ก็เป็นไร
วันนี้อยู่ในกิจกรรม
ซิงเกิลสูง 42
ซีซั่นที่ 42 นะครับ ชุดมังกรนะครับไปดูภารกิจของฟิวเตอร์ เตอร์ก็ทำมาถึงขั้นที่ 165 มีขั้นที่ 100 คือแอร์บอร์ด ได้มาเรียบร้อยเนาะ
ใช่
เสื้อผู้หญิงได้มาแล้ว มีระเบิดของตายได้มาแล้วเหลือหินยังไม่ได้
กระเป๋า
กระเป๋าก็ยังไม่ได้ชุดผู้ชายยังไม่ได้
พูดถามว่าหัวมันเท่มาก
โอเคเดี๋ยวเราเอาชุดผู้หญิงกันไปลงแรงกันครับ ได้ปืนไหมลงไป ไม่ได้ปืนนะ ได้กระทะมาแทน
เราก็ทำไปฟาดหัวคนยังไม่ได้เลยเฮ้ยได้ไงได้ทองยาว
ยาวก็ชัด
โอ้เจอทองยาวสองกระบอกเลยเหรอนี่ไงได้ เฮ้ยเขาบวกกันอยู่เฮ้ยมีวัตเตอร์คู่ด้วยตัวมีคนได้วัตเตอร์คู่ด้วย เออเหมือนมีตัวลงมา เขาไล่กันอยู่ เอา นี่ไงล่ะตายไปซะมันคือ skill หลอกล่อ อีกตัวนึงตายไปแล้วใช่ไหม
ตายไปแล้วเหรอ
ใช่เมื่อกี้ชื่อมันมีขึ้นตรงเนี้ย โอเคนี่นะครับชุด
ติดขั้นสูง
ที่
ตามซีซั่นที่
42 ครับ
2 มังกรครับมังกรผู้หญิง
ที่มี
ปีก
ปีก
ไฟร้อนแรงจัดเลย
เนี่ย แล้วก็มีมงกุฎมังกรสีทองครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเห็นคน นี่ หัวแตกไปซะ หัวแตกไป เฮ้ย โอ้หลังก็มา แตก เฮ้ย ตายไปซะ ระวัง ช้าเร็ว แตกไป โอ้โหข้างหลังมีคนเมื่อกี้ตกใจเลยโอ้โห มันใช้ปืนอะไรก็ไม่รู้คนน่าจะเป็น AW เมื่อกี้นี้แล้วตายเลยโอ้จริงๆผมกลับไปเห็นทัน ผมก็ตายไปแล้ว
ป้อมหมด
เต็ม เอ้ยวันเลยต้องหนีลูกเข้าได้อยู่
เข้าเลย เข้าอะไรเข้าเลย
มาสิไอ้วันเยอะนี่ นี่ เอายิงไม่ได้เลยเหรอ อุ้ย อุ้ยเอาวุ้นกับเรา วุ้นกับเราทุกคน เอ้ยเราลองเห็นได้ เอาระเบิดไปกิน ระเบิดลายมังกรนะไฟ นี่มังกรเป็นไงมังกรฟังไม่โดนด้วย
เอาระเบิดมังกรเหมือนกัน เอาปลากระปาไปได้เดี๋ยวโดนลุมตัวนึงอ่ะตัวเนี้ยปลาถึงไม่ใช่เหรอระเบิดอ่ะ หมดแล้วเหรอ
ตาย
ใช้ระเบิดมังกรนะ เหลือไอ้วอลงูตัวเดียว
ใช่เอวเราก็จะหมดแล้วเหมือนกันเอามาคว้างไปทำไมไม่มีใครยิง ปุ๊บตายเลย เอาหัวไปดิ นี่ไงโดนหัวไปดิ ฟืบ เอฟพีสวิน 9 kill damage 2,727โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ
ชุดสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ 12 ครับ ชุดมังกรผู้หญิง
ผู้หญิง ครับ
โอเค
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ